สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ หลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา หนทาง ที่ปลอดภัย ถ้าใครได้ ก้าวเดินตาม รัตนะ ที่งดงาม เป็นที่พึ่ง ที่แท้จริง ทานศีล ภาวนา ให้คุณค่า อย่างแท้จริง มุ่งมั่น ไม่ประวิง ตามรอยบาท พระศาสดา พระพุทธองค์ ทรงก้าวเดิน ทรงก้าวพ้น ทางกันดาร ชีวิต
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว เจริญสุขสวัสดีท่านผู้สนใจสดับพระสัทธรรมทุกคนทุกท่านณโอกาสนี้ เช้าวันนี้เราจะมาสดับรับฟังคาถาธรรมบทในเรื่องที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปรากฏอยู่ในอัตตวรรค วรรคที่มี คำพูดถึงตน เราได้ฟังกันไปแล้ว นะหลายเรื่องด้วยกันที่เกี่ยวกับคำว่าตนนะ นี่ก็จะมาต่อในเรื่องที่ห้าในวรรค เป็นเรื่องที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดตั้งแต่ที่เราเริ่มฟังกันมา เรื่องนี้ก็ปรารภถึงอุบาสกผู้หนึ่งชื่อว่ามหาการ การตัวนี้เนี่ยลอลิงนะ การเวลา ทำไมจึงชื่อเช่นนี้ ก็แปลกดีแต่มันก็เป็นชื่อเขา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน ปรารภอุบาสกที่เป็นพระโสดาบัน ชื่อมหาการนี้แหละ แสดงคาถานี้เอาไว้ ได้ยินว่ามหาการอุบาสกนั้นเนี่ยเป็นคนรักษาศีลอุโบสถ เดือนหนึ่งเนี่ย แปดครั้งแปดวัน เขารักษายังไงตั้งแปดวัน เดือนหนึ่งนะ ข้างขึ้นสี่วัน ข้างแรมสี่วัน ขณะที่พวกเราปัจจุบันนี้เนี่ยที่รู้กันเหลือแค่ข้างขึ้นสอง ข้างแรมสอง เดือนละสี่วัน แต่สมัยก่อนนู่น เขาได้เดือนละตั้งแปดวัน กำไรเยอะกว่า แต่ไม่นิยมเนาะสมัยนี้เนาะ สมาทานอุโบสถในวันห้าค่ำเคยทำไหม ก็ไม่เคยทำนะเนี่ย วันห้าค่ำแปดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ เนี่ย ก็ได้ข้างขึ้นสี่ข้างแรมก็สี่ด้วยจึงกลายเป็นแปดวัน แต่เขาพวกนี้เนี่ยรักษาอุโบสถ ดังอ่าเป็น ครั้งละเดือนละแปดวันดังกล่าวนั่นแหละ แล้วก็วันที่มีการฟังธรรมวันวันอุโบสถที่สมาทานอุโบสถก็จะมีการฟังธรรมทั้งคืน แล้วก็ไปทำอยู่ประจำนะ อ่าต่อมามันมีครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีโจร โจรไปตัดช่องย่องเบาที่บ้านหลังหนึ่งตอนกลางคืน แล้วมันก็ได้เข้าของไป พวกเจ้าของตื่นขึ้นมา ได้ยินเสียงมันกุกกักกุกกักตื่นขึ้นมาก็ ให้คนมาช่วยกันไล่โจรทีนี้จะไล่จับโจรให้ได้ นะพวกโจรก็ ไม่กล้าที่จะมาสู้หรอก คนน้อยกว่าพยายามหนี แยกย้ายกระจายกันไปทั่วทิศ นะไปคนละทิศคนละทางพวกเจ้าบ้านพวกคนงานก็ไล่ตามไป นะตามโจรแต่ละคนไป เจ้าโจรคนหนึ่งมันวิ่งไปทางวัดทีนี้ จวนตัวเข้า มหาการอุบาสกฟังธรรมมาทั้งคืนก่อน จะเช้ากลับบ้านไปเนี่ยแกก็ออกมาล้างหน้าที่สระโบกกรณีที่อยู่หน้าวัดนั่นแหละ ขณะที่กำลังก้มล้างหน้าอยู่โจรเห็นจวนตัวก็เลยวางของที่ตนเองไป โจรกรรมมานี่แหละไว้หลังเขา พวกคนตามมา ก็เลยมาเจอของกลางวางอยู่ด้านหลัง ส่วนอีกคนหนึ่งก็ก้มหน้าล้างหน้าอยู่ นะพวกนั้นก็เลยทึกทักไปว่าไอ้เจ้านี้เนี่ย ทำทีตีเนียนนะเป็นโจรไป เอาของเข้ามาแล้วก็มาทำทีเป็นเหมือนคนเนี่ยออกมาจากวัด ของกลางยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ซักถามไม่ได้ สืบสวนให้ดีๆก็ทุบตีเลยทีเดียว นะช่วยกันทุบตีลงโทษตายเลยนะ นะตีจนตายเนี่ย นะเอาของแล้วก็ทิ้งศพไว้ไปเลย พวกภิกษุสามเณรหนุ่มน้อยนี่ ก็ออกมาตักน้ำจะไปทำข้อวัดเอาไปน้ำไปให้อุปัชฌาย์อาจารย์เหมือนกัน เนี่ยก็เลยมาเห็นสภาพศพเขาตายอยู่ที่ ขอบสระน้ำนั่นแหละ ก็เลย คิดกันกล่าวกันว่า พวกเราก็เห็นนะ เขาเนี่ยฟังธรรมอยู่ด้วยกันกับพวกเราทั้งคืน แล้วก็มาตายตอนเช้าๆแบบนี้มันไม่สมควรเลย เอาเรื่องไป กราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ก็เป็นอย่างนั้นแหละภิกษุทั้งหลาย ถ้าจะมองอย่างปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้ความตายที่ไม่สมควร ในชาตินี้ แต่สิ่งที่เขาได้ก็สมควรแก่กรรมที่เขาทำไว้ในกาลก่อนนั่นเอง พวกภิกษุ สามเณรก็เลยอาราธนาให้พระพุทธเจ้าเนี่ยเล่าเรื่องอดีตให้ฟังได้สดับมาในอดีตกาลมีพวกโจรซุ่มอยู่ที่ปากดงแห่งปัจจันตะคามแห่งหนึ่ง หมู่บ้านที่จะตั้งอยู่ใกล้ๆชายแดน มีโจรไปซุ่มอยู่ในป่า แคว้น แคว้นพาราณสี นะพระราชาตั้งอยู่ ตั้งราชภัฏคนหนึ่งไว้ที่ปากดง ก็คือเจ้าหน้าที่ นะไปไปให้ไปเฝ้าตรงนั้นไว้นะเพื่อป้องกัน ไม่ให้โจรกำเริบ ราชภัฏราชภัฏนั้นรับค่าจ้างแล้วก็นำคนจากฟากนี้ไปสู่ฟากโน้นอ้าวก็เป็นเจ้าหน้าที่เขามีคนเนาะ อ่าก็ คนที่จะเดินทางข้ามดงนั้นไปเนี่ยก็จ้างเขาได้ นะจ้างเขาพาข้ามไป แล้วก็จากฟากโน้นเวลาจะมาทางนี้ก็มีคนจ้างกลับมาอีกกลับไปกลับมาอยู่แบบเนี้ย ต่อมามีผู้ชายคนหนึ่งภรรยาสวยงาม นะขับยานมา มาถึงที่นั้นไอ้พอเจ้าหน้าที่ราชภัฏเนี่ยไปเห็นภรรยาเขา ก็เกิดความถูกใจ นะ เขาก็เลยไปบอกเจ้าหน้าที่ราชภัฏนั้นว่า นะขอท่านช่วยพาผมทั้งสองนี่ พาข้ามดงให้พาข้ามดงไปหน่อย เขาก็เลยอิดออดนะถ่วงโดย ให้เหตุผลว่าตอนนี้มันค่ำแล้ว นะตอนเช้าๆค่อยไปนะ เขาก็พยายามจะแย้งว่าเอ๊ะมันก็ยังไม่ค่ำนะมันยังมีเวลาตั้งเยอะ นะไปตอนนี้ยังไงก็ทัน นะไม่มืดหรอก ทั้งคู่ก็อยากจะไปเลย แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกให้พักอย่างเดียว จัดเรือนต้อนรับ จัดอาหาร จัดอะไรต้อนรับ เขาก็เลยต้องอยู่ทั้งๆที่ไม่เต็มใจเลยนะ แต่ว่า ไอ้เจ้าราชภัฏเนี่ยก็ให้คนตนเองเนี่ย นะช่วยกัน พยายามจะ ต้อนเขาขับยานของเขาให้กลับไปพักก่อน นะ ตอนคืนนั้นเองนะเขาก็ทำทีให้คนเนี่ยเอาของมีค่าแก้วมณีเนี่ยไปซุกไว้ในยานเขา แล้วตอนใกล้ๆจะสว่างก็ทำทีเป็นโวยวายว่าของในบ้านหาย พอคนไปค้นไปหาในที่ต่างๆก็เลยไปเจอสิก็ไปซุกกันเองเนาะ นะแล้วก็ ตัดสินเลยตัดสินก็ดีว่าเขานี่เป็นโจร เลี้ยงไม่เชื่องต้อนรับด้วยดีแล้วก็ยังมาทำตัวแบบนี้ ก็เลยไปประหารชีวิตเขาเลยนะเนี่ย อืม ไม่ใช่ประหารชีวิตหรอกให้คนตนเองนั่นแหละทุบเลย นะตายเลยนะไอ้เจ้าผู้ชายคนนั้น นะก็ไม่ได้พูดถึงนะว่าแล้วเมียเขาตกลงยังไงจะได้ไหม นะพระพุทธเจ้าก็เล่าแค่ว่า นี้ก็คือกรรมที่เคยทำ ไปใส่ความคนอื่นโดยที่รู้อยู่ แล้วก็ไปทำให้เขาตาย นะสุดท้ายชาตินั้นผ่านไป เวลาชีวิตชาตินั้นผ่านไปก็ ตายไปเกิดในอเวจีนรกหมกไหมอยู่สิ้นกาลนาน แล้วก็ถูกทุบตีตายจนทำนองแบบ แบบชาตินี้แหละร้อยครั้งละร้อยอัตภาพ นี่เศษกรรมนะนี่ ไม่ธรรมดานะไม่ได้บอกว่าครั้งสุดท้ายซะด้วยนะเนี่ย นะแต่ตอนนี้เป็นพระโสดาบันแล้วก็ยังโดนได้อยู่เนาะ น่าจะไม่โดนอีกแล้วแหละทีนี้ พระศาสดาแสดงกรรมอดีตของเขาแล้วก็ได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมที่ตนทำไว้นั่นเองย่อมย่ำยีสัตว์เหล่านี้ในอบายสี่ แล้วก็ตรัสพระคาถาว่าอัตนาวะกตังปาปังอัตชังอัตสัมภวัง อภิมัตถติทุมเมทัง วชิรังวัมหยังมะนิง บาปอันตนทำไว้เอง เกิดในตนมีตนเป็นแดนเกิดย่อมย่ำยีบุคคลผู้ทรามปัญญา ดุจเพชรย่ำยีแก้วมณีอันเกิดจากหินฉะนั้น บาปก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกเกิดอยู่ในชีวิตของเรานี่แหละ นะแล้วก็มาเล่นงานตัวตัวเราเอง บาปเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันเล่นงานเนี่ยมันเล่นงานทั้งกายทั้งใจเลยนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ ประเด็นธรรมที่มีเนื้อความ ลึกลับซับซ้อนนะไม่ต้องฟังอรรถกถาอธิบายก็ได้ จบเทศนาภิกษุที่รวมตัวกันอยู่ในสถานที่นั้นก็มีการได้บรรลุธรรมตามสมควรนะ นี่ก็จบเรื่องราวของอุบาสกมหาการโสดาบัน ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง เป็นสองเรื่องเลยแล้วกันเนาะเป็นเรื่องพระเทวทัตด้วยกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเวรุวัน นะฮะได้ปรารภท่านพระเทวทัตตรัสตรัสพระเทศนาคาถา นี้เอาไว้ นะเรื่องพิสดารวันหนึ่งภิกษุสนทนากันในโรงธรรมว่า พระเทวทัตเนี่ยเป็นคนทุศีล มีธรรมลามก ไปชักชวนเกลี้ยกล่อมพระเจ้าชาติศัตรูให้ฆ่าพ่อ นะแล้วก็ไปทำให้พระเจ้าชาติศัตรูเลื่อมใสเนาะ เกิดลาภสักการะมากมายขึ้น นะทำให้พระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยไปฆ่าพ่อ แล้วก็ร่วมคิดกับพระเจ้าชาติศัตรูนั้นพยายามเพื่อฆ่าพระพุทธเจ้าด้วยประการต่างๆเพราะตัณหาอัน เจริญขึ้นแล้วด้วยเหตุคือความเป็นผู้ทุศีลนั่นเอง ตัณหาเนี่ยใครๆก็มีนะ นะขึ้นชื่อว่าผู้ที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ก็ย่อมจะมีตัณหาได้ทุกคนแต่ถ้าพื้นฐานเป็นคนที่มีศีล นะสมทานมั่นคงอยู่ในศีล ตัณหาที่มันมีขึ้นมามันก็แค่เพลินเพลิดเพลินไปเนาะ ไม่ไปทำทุจริต กายวาจาใจที่เป็นกรรมบท แต่ทีนี้ถ้าเป็นคนทุศีลโดยพื้นฐาน พอตัณหามันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ เกิดระดับธรรมดามันไปทำผิดด้วยนะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เป็นกรรมบทได้ นะตอนนั้นพระพุทธเจ้าก็เห็นจะเป็นประโยชน์ก็เลยเสด็จมาขยายประเด็นให้ หลังจากที่พูดคุยซักถามกันแล้วก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ใช่แต่บัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อน เทวทัตก็พยายามเพื่อจะฆ่าเราด้วยประการต่างๆมาแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วก็ตรัสชาดกทั้งหลายมี กุรุงคะชาดกเป็นต้น ก็แสดงชาดกในอดีตชาติที่พระเทวทัตพยายามจะ ฆ่าพระโพธิสัตว์นะ แล้วก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ตัณหาอันเกิดขึ้นเพราะเหตุคือเป็นผู้ทุศีลหุ้มห่อ รวบรัด ซึ่งบุคคลผู้ทุศีล นะแบบไม่มีอะไรยั้งเลยนี่นะ ไปในอบายทั้งหลายมีนรกเป็นต้น เปรียบเทียบเหมือนเถาย่านทรายรัดเรืองต้นสาละจนหักรานล้มลงฉะนั้น ตัณหาเกิดขึ้นก็มาทำให้ชีวิตของเราล่มจม นะเหมือนกับต้นเถาย่านทราย ทำให้ต้นไม้ใหญ่ นะล้มลงได้เหมือนกันดังนี้แล้วก็ตรัสพระคาถาว่า ยัสสะอัจจันตะทุตสีลยังมาลุวาสาละโวมิ สาละโวสาละโวทตังกโรติโสตทัตตานัง ยะฐานังอิจฉตีทิโส ความเป็นผู้ทุศีล รวบรัดอัตภาพของบุคคลใด ดุจเถาย่านทรายรัดรึงต้นสาละฉะนั้น บุคคลนั้นย่อมทำตนอย่างเดียวกับที่โจรหัวโจกปรารถนาทำให้ตนฉะนั้น นะเรียกว่าทำร้ายตนเอง นะไม่มีใครเป็นโจรมาทำร้ายเราหรอกมีแต่กิเลสนั่นแหละมาเป็นโจร ที่จัดการกับเราเอง ความเป็นผู้ทุศีลโดยส่วนเดียว นะความเป็นผู้ทุศีลโดยส่วนเดียวก็คือไม่มีตัวมายับยั้งเลย นะขยายว่าบุคคลที่เป็นคฤหัสถ์ ก็ทำอกุศลกรรมบทสิบตั้งแต่เกิดมาเนี่ย พอทำอะไรเป็นพอพอที่จะใช้ชีวิตเองได้เนี่ยก็เริ่มเลยนะฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์เป็นต้นทำอะไรได้ก็ทำหมดเลยนะ ถ้าจะมาสายฆ่าก็คือฆ่ามาตั้งแต่นู่นแหละ ตั้งแต่เป็นเด็กตัวน้อยจนโตขึ้นมาจนแก่เฒ่าแล้วก็ยังทำการฆ่าสัตว์มาตลอด แบบนี้เรียกว่าทุศีลโดยส่วนเดียว ไม่มีช่วงเวลาใดเลยนะ ที่คิดว่าตนเองควรจะต้องมีศีล ส่วนผู้ที่เป็นบรรพชิตเป็นนักบวชก็ต้องอาบัติ นะต้องอาบัติหนักตั้งแต่วันที่บวชมาเลย นะไม่เคยมีความคิดที่จะงดที่จะเว้น นะที่จะแก้ไขที่จะชำระ โดยประการใดๆเลย แบบนี้เรียกว่าทุศีลโดยส่วนเดียว นะ ส่วนในพระคาถานี้เนี่ยหมายเอาความเป็นผู้ทุศีลอันมา ติดตามมาสองสามชาติ มาตั้งแต่ ชาติก่อนๆสองสามชาติก็มีอัธยาศัยเรื่องทุศีลนี้ติดมา อันนี้ก็เรียกว่าทุศีล นะที่ติดมาโดยส่วนเดียวเหมือนกัน มันก็จะมาเป็นปัจจัยให้ปัจจุบันนี้แหละ นะก็ยังคงมีอัธยาศัยโน้มไปสู่แนวเดิมทางเดิม ตัณหาอันอาศัยทวารหกของบุคคลผู้ทุศีลเกิด นี่แหละเรียกว่ามารวบรัดทีนี้ มาห่อหุ้ม มารัดรึงชีวิต จิตใจก็ถูกตัณหานี่แหละมาพัน ประกอบกับได้อัธยาศัยแห่งความทุศีลที่ติดมาแล้วเนี่ย ก็เลยทำได้สารพัด มีแต่จะรวบรัดหักรานชีวิตผู้นั้นให้ตกไปในอบายทั้งหลาย เหมือนต้นไม้ที่ถูกเถาย่านทรายเนี่ยไปรัดไปพันให้มันหักโค่นลง นะชื่อว่าย่อมทำตนอย่างเดียวกันกับที่โจรหัวโจกผู้ปรารถนาความพินาศทำให้ฉะนั้น ก็คือตนเองเนี่ยเป็นโจรโจรภายในคือตัณหาหรือความทุศีลนี่แหละมาจัดการ นะทำร้ายเบียดเบียน นะทำความพินาศให้กับชีวิตของตนเอง จบเทศนาก็มีคนอื่นนะได้บรรลุอริยผลตามสมควร ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ยังเป็นเรื่องพระเทวทัตเหมือนกันนะ แต่เล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่พระเทวทัตพยายามเพื่อทำลายสงฆ์บ้าง นะข้อไอ้คาถาก่อนเนี่ยพยายามฆ่าพระพุทธเจ้า ตอนนี้พยายามจะแยกสงฆ์ทำสังฆเภท ความพิสดารว่าพระเทวทัตได้พยายามเพื่อแยกสงฆ์เพื่อทำสังฆเภทวันหนึ่งเห็นท่านพระอานนท์เที่ยวบิณฑบาตอยู่ จึงบอกความประสงค์ของตนเองว่าตั้งแต่นี้ไปเนี่ย เรากับพระสมณโคดมเนี่ยจะแยกกันนะ นะกับภิกษุทั้งหลายเราก็จะไม่ร่วม เราจะมีสังฆกรรมต่างหาก ในกลุ่มของพวกเราเราจะไม่ร่วมกับสงฆ์ ในหมู่ใหญ่ นะพระเถระได้ฟังแล้วก็ ไปสำนักของพระพุทธเจ้า ทูลคำทั้งหมดที่พระเทวทัต เจอท่านเองในระหว่างบิณฑบาตเนี่ยเล่าพูดมา ท่านก็เอาคำพูดพระเทวทัตเนี่ยไปกราบทูลพระพุทธเจ้า นะ เขาใช้คำนี้นะ อาวุโสอานนท์จำเดิมแต่วันนี้เราจะทำอุโบสถและสังฆกรรมแยกจากพระผู้มีพระภาคเจ้า แยกจากภิกษุสงฆ์ นะอันนี้ก็คือคำที่พระเทวทัตฝากมา ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าวันนี้พระเทวทัตจักทำลายสงฆ์ คือจักทำสังฆกรรมแยก ครั้งแรกเนาะ เมื่อท่านพระอานนท์กราบทูลเช่นนี้พระศาสดาก็เปล่งพระอุทานว่า ความดีคนดีทำง่าย ความดีคนชั่วทำยาก ความชั่วคนชั่วทำง่าย ความชั่วพระอริยบุคคลทำได้ยาก นะอุบาสกนะ พอออกนะ เวลาพระถามเนี่ยว่าระหว่างความดีความชั่วอะไรทำง่ายเนี่ย พวกต้องบอกว่า เอาอย่าไปพูดแบบนั้นสิ พอออกต้องบอกว่าความดีทำง่าย นี่อุตส่าห์จะเฉลยให้ยังจะมาเอาความชั่วทำง่ายอยู่ ต้องบอกว่าความดีทำง่าย เพราะว่า เพราะว่า ความดีคนดีทำง่ายไงถ้าเราไปตอบว่าความชั่วทำง่ายแสดงว่าเราก็เป็นคนชั่ว <laughs> เอาใหม่นะ ไม่เอาก็นั่นปกติ ทีนี้เราต้องบอกว่าความดีทำง่าย เพราะว่าท่านบอกว่าความดีคนดีทำง่าย ความชั่วคนชั่วทำง่าย <laughs> ถ้าเราไปบอกว่าความชั่วทำง่ายแสดงว่าเราก็เป็นคนชั่วไม่เอานะทีนี้นะ <laughs> แล้วตรัสก็แล้วตรัสว่าอานนท์ ขึ้นชื่อว่ากรรมอันไม่เป็นประโยชน์แก่ตน ทำได้ง่ายอันนี้สำหรับคนชั่วนะ กรรมมันเป็นประโยชน์แก่ตนทำได้ยากนักหนาอันนี้สำหรับคนที่ไม่ดีเหมือนกันเนี่ย ที่เวลาชั่วเนี่ยทำง่ายให้ไปทำอะไรดีๆเนี่ย โอ้ยากเย็นแสนเข็ญกว่าจะเข็นให้ทำได้สักครั้งหนึ่งนี่ ยากมากเลยทีเดียว ตรัสพระคาถาว่าสุกรานิอสาถูนิอัตโน อหิตานิจะ ยังเวหิตันจะสาทุนจะ ตังเวปรมทุกรัง กรรมอันไม่ดีและไม่เป็นประโยชน์แก่ตนคนทำง่าย กรรมใดแลเป็นประโยชน์แก่ตนและดีด้วยเนี่ย กรรมนั้นแลทำยากอย่างยิ่ง อันนี้สำหรับคนชั่วนะ ความในคาถานั้นว่ากรรมเหล่าใดไม่ดีคือมีโทษและเป็นไปเพื่ออบายภูมิชื่อว่าไม่เป็นประโยชน์ แก่ตนที่ไปทำเข้านั่นเองกรรมนั้นเนี่ย คนไม่ดีก็ทำง่าย ฝ่ายกรรมใดชื่อว่าเป็นประโยชน์แก่ตนเพราะทำแล้วมันดีแล้วก็เวลาได้รับผลก็เป็นไปเพื่อความสุขเพื่อพระนิพพาน กรรมนั้นทำแสนยาก ราวกับทดน้ำแม่น้ำคงคาให้มันไหลย้อนกลับ ปกติน้ำมันไหลไปทางหนึ่ง เราจะไปทำให้น้ำมันไหลไปอีกทางย้อนกลับเนี่ยทำได้ไหมล่ะ ให้น้ำมันย้อนกระแสเดิมเนี่ย มันทำยากนะถ้าจะทำให้ได้เนี่ยต้องพยายามสูงมาก ต้องไปสร้างเขื่อนมหึมากัน ไว้แล้วก็ดันให้น้ำมันไหลกลับไป ติด เครื่องปั๊มดันน้ำให้มันไหลกลับ นะอันนี้ก็ต้องลงทุนกันทั้งโลกละมั้งถ้าจะทำได้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่ ร้อยสิบสาม ร้อยสามสิบสามปรารภพระเทวทัตเหมือนกันแต่เราก็ได้ประเด็นคาถาดีน่าท่องจำไว้ จบเทศนานะผู้ที่ได้ยินได้ฟังอยู่ในที่นั้นเนี่ย ก็มีการได้เข้าถึงธรรม ทุกๆคาถาเนี่ยอย่าว่าแต่คาถาธรรมบทนะพระสูตรทุกสูตรธรรมะทุกข้อที่พระองค์ตรัสมาเนี่ยเป็นเหตุให้คนเข้าถึงธรรมได้ทั้งนั้นแหละนะ แต่เผอิญว่าคนเหล่านั้นเนี่ยยังไม่ใช่เรา เรายังต้องการสั่งสม สั่งสมบุญสั่งสมปัญญาบารมีไปเรื่อยๆ เนี่ยอย่างเรามาฟังธรรมเนี่ยได้บารมีไหมเนี่ย ก็ได้นะได้ปัญญาบารมีไง ได้ความรู้ได้ความเข้าใจ ได้เห็นวิธีการที่จะทำให้ ชีวิตของของตนเองเนี่ย ห่างไกลจากสิ่งที่มีโทษ แล้วก็มาสมาทานตั้งมั่นในสิ่งที่มีคุณทั้งหลาย นี่ก็เป็นเรื่องของปัญญานั่นแหละ นะให้ทานก็เป็นบารมีได้ถ้าคิดเป็น รักษาศีลก็ได้บารมี นะไปทำบุญทำกุศลใดๆก็ได้บารมีล้วนๆนั่นแหละ ถ้ารู้จักที่จะน้อมเป็นคิดเป็นนะ ง่ายๆเลยก็คือคิดเป้าหมายในการละกิเลสนั่นแหละ ถ้าเราเข้าใจเรื่อง ทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิดเพราะตราบใดที่ยังมีกิเลสเนี่ย ก็พยายามทำอะไรก็ตามเนี่ยขัดเกลากิเลสละกิเลสก็จะเป็นบารมีด้วยเป็นบุญด้วยนะ นี่ก็ฟังไปสามเรื่องไม่ยาวด้วยนะเป็นคาถา ที่มีเนื้อเรื่องสั้นๆนะก็สมควรแก่เวลาสำหรับวันนี้ อนุโมทนาทุกท่านนะ จงเป็นผู้มีความสุขทุกเมื่อยินดีในพระสัทธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด